รู้หรือไม่ การนอนก่อนเที่ยงคืนกระตุ้นการเผาผลาญพลังงาน งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยชิคาโก พบว่าคนที่นอนก่อนเที่ยงคืน มีอัตราการเผาผลาญที่ดีกว่าคนที่นอนดึกถึงร้อยละยี่สิบ เหตุผลสำคัญมาจากฮอร์โมนคอร์ติซอลที่ร่างกายผลิตตามจังหวะชีวิตประจำวัน โดยช่วงเวลาสี่ทุ่มถึงเที่ยงคืน เป็นช่วงที่ร่างกายเริ่มลดระดับคอร์ติซอลลงเพื่อเตรียมพักผ่อน หากนอนดึกเกินไปจะทำให้คอร์ติซอลยังคงสูง และรบกวนการทำงานของฮอร์โมนอินซูลิน ผลที่ตามมาคือ ร่างกายเก็บไขมันได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะบริเวณหน้าท้อง นอกจากนี้การนอนดึกยังส่งผลต่อฮอร์โมนเลปตินและเกรลิน ที่ควบคุมความหิวอิ่ม คนที่นอนหลังเที่ยงคืน มักรู้สึกหิวมากขึ้นในวันรุ่งขึ้น และมักเลือกทานอาหารที่มีแคลอรี่สูง การศึกษาในวารสารโภชนาการเผยว่า คนที่นอนหลังเที่ยงคืนบ่อยครั้ง มีแนวโน้มเป็นโรคอ้วนสูงกว่าคนที่นอนก่อนเที่ยงคืนถึง หนึ่งจุดห้า เท่า ดังนั้น การปรับเวลานอนให้เร็วขึ้น ไม่เพียงช่วยให้หลับสนิท แต่ยังช่วยควบคุมน้ำหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพ หากคุณชอบเนื้อหานี้ฝากกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะ